สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับสำหรับเช้านี้ จะพาเพื่อนๆมาดูแผงโซล่าเซลล์ในยามเช้านะครับ อากาศ ก็แดดออกนะครับ ประมาณขณะนี้เวลาประมาณ 8:30 น.นะครับ เดี๋ยวพาไปดูว่าตอนนี้ ใช้ไฟอะไรบ้างนะครับ ว่า ผลิตไฟได้ออกมาประมาณเท่าไหร่ อันนี้ผมใช้แผงอยู่ ขนาด 340 วัตต์นะครับจำนวน 8 แผงนะครับ อยู่ตรงที่เห็นนี่คือ 4 แผง อยู่ข้างบนหลังคาอีก 4 แผงลักษณะเดียวกันเลยนะครับ ก็ให้ดูเพียงเท่านี้อันข้างบน ปีนไปไม่สะดวก เดี๋ยวเรามาดูกันตอนนี้ เดี๋ยวพาเดินมาดูนะครับ ตอนนี้ผม หุงข้าวนะครับหม้อหุงข้าวทำงานอยู่ นะครับกำลังหุงข้าว แล้วไปดูในบ้าน นะครับ ดู ตู้เย็นนะครับ ตู้เย็นทำงานอยู่นะครับ ตู้เย็นคอมเพรสเซอร์กำลัง run อยู่นะครับ ตอนนี้ ไฟเห็นไฟติดไหมครับ อันนี้ไฟคอมเพรสเซอร์ด้านหลังนะครับทำงานอยู่นะครับ ตอนนี้ ผมจะให้ดูการผลิตไฟ ก็ใช้ไฟอยู่ก็จะมี หลักๆก็จะมีหุงข้าวกับตู้เย็น ดูฝั่ง ตรงกลางด้านซ้ายนะครับ เลข3นะครับ3จุด เห็นไหม 2.9 นะครับ อันนี้คือ แผงผลิตไฟมาพอนะครับ ก็คือไม่ได้ใช้ไฟหลวงนะครับ ไม่ได้ใช้ไฟบ้านเลย หม้อหุงข้าวก็ประมาณ600 วัตต์นะครับ แล้วก็ ตู้เย็นก็ประมาณ120 วัตต์ ประมาณ700 วัตต์นะครับ เดี๋ยวไปดูตรงมิเตอร์ ตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องตัวนี้เป็น โซฟานะครับยี่ห้อโซฟาขนาด 3.3K นะครับ อันนี้เป็นชุดเบรกเกอร์นะครับ เดี๋ยวมาดูที่หน้าจอผลิตไฟ มองออกไหมครับ 0.80 0.81 กิโลวัตต์ อันนี้ก็ผลิตไฟออกมา 800 วัตต์นะครับ ที่ผลิตออกมาคือตัวนี้จะผลิตไฟตามโหลดนะครับ มันจะผลิตไฟตามโหลด ก็คือใช้ไฟเท่าไหร่ก็จะผลิตออกมาเท่านั้น ถ้าหากไม่พอก็จะดึงไฟบ้าน มาใช้นะครับ อันนี้ครับคือ ผลิตไฟออกมา 800 วัตต์ ก็หม้อหุงข้าว 600 ตู้เย็นอีก100 700 ก็จะมีพวกต่อพวกไฟใช้เน็ตใช้อะไรอีกก็ประมาณ 700-800 วัตต์แหละครับ ประมาณนี้ ก็อันนี้ก็คือเดินฟรีตัวเปล่านะครับ ก็คือว่าไม่ได้ใช้ไฟจากการไฟฟ้านะครับ เป็นใช้ไฟโซล่าเซลล์เลยตั้งแต่เช้านะครับ ถ้าเรามีการใช้ไฟ ถ้าแผงผลิตแดดออกดีแผงผลิตได้พอ เดี๋ยวผมจะซักผ้าอีก นะครับ ก็จะเปิดเครื่องซักผ้า เครื่องซักผ้าก็ไม่กินเท่าไหร่นะครับ ก็น่าจะ เดี๋ยวไปดูกันเลย เดี๋ยวไปเปิดเครื่องซักผ้า ตอนนี้ผมจะเปิดเครื่องซักผ้าอีกอันนะครับ ให้เครื่องมันทำงาน แล้วก็จะไปดูที่ ตัว เครื่อง อินเวอร์เตอร์เมื่อกี้นะครับ เจ้าตัว โซฟานะครับ แล้วก็เริ่มทำงาน นะครับ เดี๋ยวเราสักครู่ให้เครื่องทำงานเราไปดูกัน แต่ตอนปั่นตอนซักก็จะ มันก็กินไฟไม่เยอะนะครับ เครื่องตัวนี้จะเป็นอินเวอร์เตอร์นะครับทำงานเงียบ 12 กิโล ฝาปิด ตอนนี้ปั่นน้ำ ดูดน้ำนะครับตอนนี้เครื่องทำงานละ เดี๋ยวผมพาไปดูข้างใน ตอนนี้เครื่องทำงานอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดู ตอนนี้คอมตู้เย็นก็เดินอยู่นะครับ ก็คือผลิตไฟออกมา 0.82 นะครับ ก็กินไฟเข้ามาอีกนิดนึง ก็คือยังถือว่า ใช้ไฟจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ไม่ได้ใช้ไฟฟ้าบ้านนะครับ ตอนนี้ ก็อันนี้ เราติดตั้ง เอาเองนะครับ อันนี้ก็ซื้อแต่แผงแล้วก็เครื่อง มานะครับ แล้วก็ชุด เบรกเกอร์นะครับ อันนี้ฟิวอันนี้เป็นชุดสำเร็จมาเลยก็ได้นะครับ ถ้าเราไม่เดินเองฟิว surge กันฟ้า AC เบรกเกอร์กันฟ้า DC แล้วก็เบรกเกอร์อีกที ครับ ก็เอามาเข้าชุดเลย มันก็จะเป็นล็อกของมัน แต่ให้ดูหลักการทำงานคร่าวๆนะครับ ก็คือ8แผงเนี่ยตอนเช้าเนี่ยเราใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ย โดยที่เราไม่ได้ใช้ไฟฟ้าบ้านเลยไฟฟ้าหลวงนะครับ เราใช้ ไฟจากโซลาร์เซลล์นะครับ อันนี้แผงที่ผลิตได้ เดี๋ยวให้ดูว่านี่ครับตัวนี้ ตัว มันเตลิด ตรง PV นะครับเนี่ย แผงผลิตไฟออกมา319โวลต์ 2.4 แอมป์ นะครับ มันก็จะเป็นกำลังไฟที่มันผลิตออกมาได้ นะครับ เมื่อ แปลงออกมา มันได้ไฟ 2.4 แอมป์เลยนะครับ 3.19 โวลต์นะครับ ไฟจากแผงแปลงออกมามันจะผลิตออกมาตามโหลดนะครับเนี่ย 0.17 รู้สึกว่าตู้เย็นน่าจะหยุดทำงานตัดไปแล้ว เพราะว่า ความเย็นได้นะครับ ก็เหลือไฟอยู่เนี่ยก็คือยังหุงข้าวอยู่ นะครับ ตอนเช้าเราก็ 2 โมงนะครับ ถ้าไม่เร่งรีบไปไหนก็สามารถใช้ไฟจากแผงโซลาร์เซลล์ได้นะครับ ให้ดูตรงนี้ ตรง 23 วัตต์นะครับ ตรงนี้ ก็ไม่ได้ดึงไฟฟ้าบ้านมาใช้เลยนะครับ ให้ดูอีกที นะครับ ก็คือเราหุงข้าวซักผ้า ตู้เย็น ใช้เน็ตนะครับ ต่อเน็ตอยู่ ก็ คร่าวๆก็ยังประมาณนี้นะครับสำหรับแผงโซลาร์เซลล์ ทั้งหมด ผมใช้อยู่ 8 แผงนะครับ เป็นแผงโพลี ผสมกันนะครับ แผงมือ 1 แล้วก็มือ 2 340 วัตต์ แล้วก็ 300 วัตต์ก็มีนะครับ อยู่ 2 แผงนะครับ ก็รวมกันก็อยู่ 8 แผงนะครับ กลางวัน ถ้าเกิด 10 โมงเช้าขึ้นไปผลิตไฟได้พอนะถ้ามีแดดนะครับ ผมก็ สามารถเปิดแอร์นะครับ แอร์ 12,000 BTU นะครับ 1 เครื่อง ถ้าเกิดช่วงเที่ยงหรือบ่ายโมงเนี่ย สามารถ run เครื่องที่ 2 ได้เลยโดยที่ ผลิตไฟออกมาเกือบ 2 หน่วยนะครับ 1.8 1.9 แล้วก็ บางที 2,000 วัตต์เนี่ยผลิตออกมาได้ก็ สามารถเปิดแอร์ได้ 2 เครื่องฟรีๆเลยนะครับ โดยที่กลางวันเราเน้นใช้ไฟกลางวันนะครับ ตัวนี้ เป็นการใช้ไฟกลางวัน พอกลางคืนแล้วก็กลับไปใช้ไฟฟ้าบ้านไฟฟ้าหลวงปกติ นะครับ ก็นำ มาให้เพื่อนๆแนวทางมาให้เพื่อนๆดูนะครับสำหรับคนที่ กำลังคิดจะติด หรือสนใจในระบบโซลาร์เซลล์นะครับ ก็ลองพิจารณาดู ว่ามันคุ้มค่าไหมครับกับการลงทุน แต่ส่วนพวกที่ใช้ มีแบตเตอรี่ก็จะดีอย่างหนึ่งคือสามารถใช้กลางคืนได้ แต่ระบบนั้น ค่าแบตเตอรี่ค่อนข้างจะสูงนะครับ ลงทุนเยอะพอสมควร แต่อันนั้นเน้นใช้ไฟกลางคืน แต่ต้องดูแลรักษาแบตเตอรี่ให้ดีนะครับ อันนี้คือปล่อยนะครับ อันนี้ เช้ามาเย็นเครื่องดับอัตโนมัติ เครื่องหยุดปิดการทำงานอัตโนมัติพอหมดแสงแดด เช้ามาก็ทำงานในวันรุ่งขึ้นต่อไป ก็มีเวลาพักผ่อนของเครื่องนะครับ ก็ทำเงี้ย อันนี้ผมใช้มา น่าจะปีกว่านะครับ ก็ยัง ไม่พบปัญหาใดๆนะครับ ยังใช้งานปกติอยู่ทุกวันนะครับ ก็ประมาณนี้อยู่ที่เรา ใช้ไฟมากน้อยนะครับ ก็ลอง ดูนะครับบ้านเราใช้อะไร ถ้าแผงมันพอผลิตพอก็ สามารถใช้ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องสเปคกลางๆนะครับ 3.3K บางบ้านใช้ไม่เยอะกว่านี้ก็ 1.6K อันนี้กำลังเหมาะครับกลางๆในบ้านเรือนทั่วไป หรือถ้าจะเอาเหลือๆเลยก็คือ 5K นะครับ มีแอร์ 2-3 ตัว อันนี้ใช้แอร์ 2 ตัวได้นะครับ 3.3K ผมใช้มาแล้วนะครับ ใช้ฟรีนะครับกลางวัน มิเตอร์ไม่หมุน ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ ระบบโซลาร์เซลล์ตอนเช้าๆนะครับ ใช้งานอะไรได้บ้าง ก็ฝากเพื่อนๆ เป็นแนวทางนะครับ ในคนที่สนใจจะ ใช้พลังงานโซลาร์เซลล์นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ